สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับช่อง Sara Style in Korea กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามากินมิกาโดซูชิบาร์ค่ะ มีสาขาทั่วเกาหลีเลยนะคะ ไปตำกันเลย ราคาย่อมเยาด้วยนะ แซลมอนแซลใจก็มา อือหือ ที่ love ที่สุดก็น่าจะเป็นอันนี้ กุ้งเทมปุระ อันนี้หน้าปลาไหลย่าง อันนี้ปลา อันนี้ก็อร่อยนะเนื้อ กินแบบไม่ต้องคุยกันเลย ไปเที่ยวทั้งวันวันนี้หิวมากเลยค่ะ ขออนุญาตกินก่อนนะ ซูชิจานละ หนึ่งพันเก้าร้อย วอน บวกโคล่าหนึ่งกระป๋อง เรามากันสองคนรวมแล้ว ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย วอนค่ะ อิ่มแล้วก็กลับบ้าน สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย